มีใครได้เห็นคลิปหมอทุบตีพยาบาลกลางวอร์ดเพราะทำงานไม่ถูกใจบ้างคะ อันดับแรกนะหมอลูกเกดดูแล้วเห็นใจน้องพยาบาลมากๆ และน้องควบคุมสติอารมณ์ได้ดีมาก คือเหตุการณ์แบบนี้หมอต้องบอกเลยว่ามันมีเกิดขึ้นเรื่อยๆแหละในวงการเรา เพียงแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้เฉยๆนะคะ อย่างตัวหมอเองเนี่ยหมอก็เคยโดนนะ ทุบกลางหลังแบบนี้ดังอักเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยอายุก็เยอะแล้วนะ ก็ยังงงอยู่ว่าโอ้โหทำไมเขากล้าทำนะคะ และความรู้สึกในตอนนั้นของเราคือมันท้อแท้ มันเสียใจมากเลยว่า โอ้ นี่เราทำไมต้องมาโดนอะไรแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคนแบบนี้นี่แหละที่ทำให้คนทำงานดีๆเสียกำลังใจแล้วก็เบิร์นเอาท์แล้วก็อยากลาออกมากเลย ยังไงต้องฝากเรียนท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะว่าถ้ายังปล่อยให้บุคลากรแบบนี้เขาอยู่ต่อไปคนดีๆที่เหลืออยู่ก็จะยิ่งหมดกำลังใจลงไปทุกๆวันนะคะ มันต้องมีการจัดการนะ ทุกสาขาอาชีพในโรงพยาบาลนะคะ พวกเราเท่ากันทุกคนนะคะ ทำหน้าที่เพื่อรักษาคนไข้เหมือนกันทุกคน ไม่ใช่ว่าคุณเป็นหมอแล้วจะไปทำยังไงกับใครก็ได้ ไม่ว่าคุณจะเรียนเก่งเรียนดีแค่ไหนนะคะ IQ สูงปรี๊ดนะ แต่ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์และไม่มี EQ ที่ดีนะ คุณอยู่ในสังคมได้รอดยากค่ะ